สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับพบกันเช่นเคยครับกับการอัปเดตข่าวคราวในแต่ละมือแต่ละเว้นครับผมแท็กทีมยุทธพลศรีพ่อครับพี่น้องนะครับที่สิมาอัปเดตข่าวคราวให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับเริ่มต้นจากข่าวแรกเลยครับพี่น้องอัปเดตสถานการณ์โควิด-19 ครับศบคครับแถลงไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่เพิ่ม 15 รายครับรวมยอดสะสม 2,826 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 1 ราย รวมยอดผู้เสียชีวิตแล้ว 49 ราย รักษาหาย 244 ราย และก็ผู้ป่วยที่รักษาหายและก็กลับบ้านแล้วเนี่ย 2,325 รายครับ เมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2563 ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 แถลงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ประจำมื้อนี้นะครับวันที่ 22 ว่าประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 โควิด-19 นี่แหละพี่น้อง รายใหม่เพิ่ม 15 ราย รวมยอดสะสม 2,826 ราย เสียชีวิตเพิ่มอีก 1 ราย รวมยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 49 รายเท่านั้นครับพี่น้อง และก็รักษาหายไปแล้วนี่ 244 ราย ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วก็กลับมาอยู่บ้านอยู่ซองแล้วนี่ครับ 2,325 รายแล้วนะครับ สำหรับผู้ป่วยใหม่ที่เพิ่มขึ้นในมือนี้15 รายนะครับอยู่ใน 6 จังหวัดนี่ครับก็คือจังหวัดชุมพรนี่4 รายนะครับจังหวัดสงขลา4 ราย กรุงเทพมหานคร 3 ราย พระนครศรีอยุธยา 2 ราย ปทุมธานี 1 รายและก็นครปฐมอีก 1 รายครับ กรุงเทพมหานครมีผู้ป่วยที่ได้รับการสะสมมากที่สุดครับทั้งเบิด 1,451 ราย และตามด้วยจังหวัดภูเก็ตครับ 193 ราย จังหวัดนนทบุรี 152 ราย สมุทรปราการ 109 รายครับยะลาครับ 95 ราย จังหวัดชลบุรี 85 ราย ปัตตานี 79 ราย สงขลา 43 ราย เชียงใหม่ 40 ราย และก็ปทุมธานี 35 รายครับ โดยอยู่ระหว่างการสอบสวนอีก 65 ราย และก็มีผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในระหว่างที่สอบสวนทั้งเบิดเนี่ยครับอีก 71 รายนะครับ ในตอนนี้ครับพี่น้องยังมีอีก9จังหวัดนะครับที่ยังบ่มีรายงานในการรับรักษาผู้ป่วยได้แก่จังหวัดกำแพงเพชร ชัยนาท ตราด น่าน บึงกาฬ พิจิตร ระนอง สิงห์บุรี และก็อ่างทองครับ แล้วก็ยังมีอีก 36 จังหวัดที่บ่ได้รายงานผู้ติดเชื้อในช่วง 14 มื้อที่ผ่านมานะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องเนาะยอดผู้ติดเชื้อก็น้อยลงนะครับผู้อัตราในการเสียชีวิตในการน้อยลงเนาะถือว่าหน่วยการแพทย์ของไทยเฮานี่ก็เก่งสุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาล่ะนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะครับพี่น้องหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับอยู่บ้านกักโตเด้อพี่น้องเด้อ ไปข่าวต่อไปกันเลยครับพี่น้อง ยังอยู่ในข่าวของโควิด 2019 ครับ กองทัพบกครับตัดงบประมาณ 30% ขึ้นคลังหวังสีซอยรัฐบาลนี้แก้ปัญหาโควิดครับเลื่อนการจะซื้อรถเกาะไปในปีงบประมาณปี 2564 และก็ 65 ครับแต่ทางกองทัพบกครับก็ยังยืนยันว่าสิเดินหน้าจะซื้อรถเกาะอีกต่อไปเพราะว่าเป็นโครงการต่อเนื่องที่ทางสหรัฐกับกองทัพไทยได้คุยและก็ตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ เมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากองทัพบกมีการเผยแพร่เอกสารของกรมสรรพาวุธเกี่ยวกับการเดินหน้าโครงการจัดซื้อรถเกาะส ไตเลอร์เพิ่นเด้เพิ่นว่านะครับติดอาวุธ50คัน แต่ซื้อรถนี่ก็เป็นตาย่านแล้วเนาะสไตเลอร์นะครับพร้อมกับการติดอาวุธพร้อมได้พี่น้องตั้ง50คันงบประมาณเท่าไหร่พี่น้อง งบประมาณ 4.5 พันล้านนะครับผมเป็นการจัดซื้อตามโครงการความช่วยเหลือทางทหารนะครับ FMS จากสหรัฐอเมริกา ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์หลายหม่องหลายบอนครับพี่น้องภายหลังนี้ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับขอให้กองทัพบกนี่ตัดงบประมาณปีพุทธศักราช 2563 นี่ออกไปก่อนเพื่อที่สินำไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดในปีนี้นะครับ โดยแหล่งข่าวกองทัพบกกล่าวว่าพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ครับผู้บัญชาการทหารบกได้ตัดงบประมาณปี 2563 ของกองทัพบกแล้วกว่า 30% ตามที่รัฐบาลได้สั่งให้นำเงินคืนคลังครับเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยนำงบประมาณส่วนนี้นี่มาซอยแก้ปัญหาจากโควิดโดยที่มีการชะลอโครงการจัดหายุทโธปกรณ์ไปหลายโครงการกันเลยทีเดียวครับเนาะก็ชะลอกันไปนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการชะลอการจัดซื้อรถเกาะสไตเลอร์สไตเกอร์นี่พี่น้องขออภัยนะครับรถเกาะส ไตเลอร์โอ้ยเนาะที่เดิมไปครับก่อนหน้านี้เป็นโครงการในปีนี้แต่ว่าให้เลื่อนนะครับไปเป็นโครงการของปีงบประมาณ 2564 และกับปีงบประมาณ 2565 ครับส่วนกรณีประกาศที่กรมสรรพาวุธออกมาเผยแพร่ดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงแผนการจัดซื้อจัดจ้างตามระเบียบของปีพุทธศักราช 2563 นะครับบ่แม่นการใช้งบปี 2563 เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเหตุผลที่บ่สามารถบอกเลิกหรือว่ายกเลิกโครงการจะซื้อรถเกาะล้อยางสกายเลอร์ สไตเลอร์เนี่ยครับ จำนวน 50 คันได้เนี่ย เพิ่นบอกว่าแหล่งข่าวของกองทัพบกระบุว่า เป็นย้อนว่าโครงการต่อเนื่องและก็เป็นการจัดซื้อระบบ FMS ซึ่งเป็นไปตามความช่วยเหลือของทางทหารกับทางสหรัฐอเมริกาครับที่เขาสภาคองเกรสของสหรัฐอเมริกาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในการจะซื้อรถเกาะสไตเกอร์ 50 คันครับทางสหรัฐให้เพิ่มอีก 30 คัน รวมทั้งโครงการกองทัพบกสิได้รถเกาะจำนวน130 คันครับเมื่อร่วมกับที่ทางสหรัฐให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติมในฐานะที่ไทยกับสหรัฐนี่ครับมีความสัมพันธ์อันดีมายาวนานนะครับก็เลยได้รับความช่วยเหลือทั้งรถเกาะและก็รถติดปืนนะครับรถพยาบาล รถผู้บังคับบัญชาและก็รถลาดตระเวนนะครับก็เลยต้องเดินหน้าโครงการอย่างต่อเนื่องรวมถึงโครงการนี้ก็ได้ผ่านการอนุมัติจากครม.ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แหล่งข่าวจากกองทัพบกครับยังยืนยันอีกว่าโครงการซื้อรถเกาะเนี่ยเป็นไปอย่างโปร่งใส และก็เป็นโครงการที่ดีแล้วนะครับย้อนว่าเป็นความสัมพันธ์อันดีระหว่างกองทัพไทยและก็กองทัพสหรัฐอเมริกาครับพี่น้อง กับติดตามกันต่อไปนะครับหลายผู้หลายคนก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันออกมาหลายสิ่งหลายอย่างครับเนาะทางรัฐบาลเพิ่นกะหาทางที่สิซอยกันแก้ปัญหาเพื่อปากท้องพี่น้องประชาชนกันคือเก่านะครับ ผ่านโควิดไปในประเทศไทยไปเบิง โควิดภายในอาเซียนของเฮากันเนี่ยครับผู้เชี่ยวชาญครับเตือนว่ากลุ่มประเทศอาเซียนหรือว่าประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยครับอาจกลายเป็นศูนย์ แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ก็ได้หลังจากที่จำนวนผู้ติดเชื้อนี่ครับได้พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ ผู้เชี่ยวชาญเตือนว่ากลุ่มประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนเฮานี่แหละครับพี่น้องอาจกลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 หลังจากที่จำนวนผู้ติดเชื้อได้พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาครับในขณะนี้ครับอาเซียนมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่หรือว่าโควิด-19 นี่ มากกว่า 28,000 รายแล้วโดยที่สิงคโปร์อินโดนีเซียและก็มาเลเซียเนี่ยคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 87.9% ของผู้ที่ติดเชื้อทั้งหมดครับ ถึงแม้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในอาเซียนก็ยังต่ำกว่าในสหรัฐและก็ยุโรป ซึ่งมีจำนวนหลายแสนคนนะครับที่ติดเชื้อโรคตัวนี้ไป แต่ผลการศึกษาครับบ่งชี้ว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในอาเซียนเนี่ยอาจสิหลายกว่าที่มีการรายงานเนาะ เฮารายงานไป 28,000 แม่นบ่แต่เขามีผลการศึกษาว่าอาจสิติดหลายกว่าหันครับ เนื่องจากหลายประเทศครับ อย่างเช่น อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์นะครับ มีอัตราการตรวจหาผู้ติดเชื้อนี่อยู่ในระดับต่ำเนาะ ในขณะที่สิงคโปร์ครับพี่น้องมีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี่จำนวน 1,111 ราย โอ้ตัวเลขงามเนาะ 1111 นะครับ <laughs> แต่ว่าก็บ่ค่อยดีปานใดนะครับ เป็นการติดเชื้อเพิ่มเนาะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดในประวัติการ ส่งผลให้ในขณะนี้ครับสิงคโปร์มีจำนวนผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 นี่ครับหรือว่าโควิด-19 นี่รวมทั้งเบิดครับอยู่ที่ 9,125 ราย ซึ่งเป็นจำนวนสูงที่สุดในอาเซียนครับแซงหน้าอินโดนีเซียที่มีผู้ติดเชื้อครับจำนวนอยู่ที่ 7,135 รายนะครับ จากจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่ทั้งเบิดครับ 1,111 รายของสิงคโปร์ ส่วนใหญ่ครับเป็นแรงงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในหอพัก และก็มี เพียงบ่กี่รายเท่านั้นครับที่เป็นคนสิงคโปร์อีหลี หรือผู้นำพักอาศัยถาวรในสิงคโปร์นะครับ นอกจากนี้ครับสิงคโปร์ก็ยังมีผู้ที่เสียชีวิตจากโควิด-19 นี่จำนวน 11 ราย แต่ว่ายอดอัตราการตายนี่ครับก็ยังต่ำกว่าอินโดนีเซียอยู่ ซึ่งอินโดนีเซียนี่ครับมีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในภูมิภาคก็คือ 590 รายครับ ไซมอนเท่ครับประธานสถาบันกิจการระหว่างประเทศของสิงคโปร์กล่าวว่า ขณะนี้ยอดผู้ติดเชื้อในหลายประเทศในอาเซียนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัฐบาลของประเทศต่างๆนี่ครับดำเนินการอย่างรวดเร็วในการควบคุมการแพร่ระบาด ในขณะที่ฟิลิปปินส์และก็อินโดนีเซียครับจะต้องเพิ่มอัตราในการตรวจหาเชื้อคนที่ติดเชื้อนี่เพิ่มสูงขึ้นกว่าเก่าเนาะ ขณะที่ CNN ครับพี่น้องนำเสนอการรายงานการวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ของสิงคโปร์ที่พลิกผันจากเป็นหนึ่งในชาติผู้นำของโลกในการควบคุมการระบาดของโควิด-19 จนล่าสุดครับกลายเป็นชาติที่พบผู้ติดเชื้อ หลายที่สุดในอาเซียนว่าจุดเปลี่ยนแรกของสิงคโปร์มาจากการระบาดซ้ำรอบ 2 ครับตั้งแต่วันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมาครับเฮ็ดให้ยอดผู้ติดเชื้อเนี่ยทะยานสูงขึ้นไปถึง 266 ราย เป็น 9,000 คนอย่างรวดเร็วครับ ในขณะที่สิงคโปร์ครับมีพื้นที่เพียง 700 ตารางกิโลเมตร น้อยกว่าเพิ่นบอกว่าพื้นที่ของสิงคโปร์นี่น้อยกว่านครนิวยอร์กของสหรัฐนะฮะและก็มีประชากรเพียง 5.7 ล้านคนนะครับการพบผู้ป่วยจำนวนดังกล่าวนี่ก็เลยถือว่าเป็นจำนวนที่สูงแฮง สื่อชั้นนำของสหรัฐอเมริกาครับก็ยังระบุอีกว่าความผิดพลาดใหญ่หลวงที่สุดน่าสิมาจากการระบาดในบรรดาคนงานต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แออัดครับและก็บ่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาลสิงคโปร์เท่าที่ควรรวมทั้งประเมินความเร็วของการแพร่ระบาดเนี่ยต่ำจนเกินไปในช่วงที่รัฐบาลก็บ่ได้ใช้มาตรการในการล็อกดาวน์นะครับ ขณะที่จุดหักเหใหญ่ต่อมาของสิงคโปร์เกิดขึ้นในเดือนเมษายนครับรัฐบาลบ่ได้ตรวจหาเชื้อจากบางคลัสเตอร์นะครับ ประกอบกับจำนวนผู้ติดเชื้อรายมื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมาตรการของสิงคโปร์ที่เบา เขาบอกว่าเบากว่าหากเปรียบเทียบกับประเทศอื่นนะครับ เนาะถ้าสมมุติว่าใช้ได้มันก็ต้องควบคุมคือประเทศอื่นได้นะครับแต่ว่าเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นแล้วเนี่ยมันเบาอีหลีนะครับแต่ล่าสุดครับการติดเชื้อระหว่างคนสู่คน รวดเร็วเกินกว่าที่เจ้าหน้าที่สิค้นหาและก็ควบคุมได้ทันครับเนื่องจากสิงคโปร์บ่ได้ใช้มาตรการการชะลอการแพร่ระบาดอย่างเช่นล็อกดาวน์หรือว่าการลดระยะห่างทางสังคมนะครับ จากรายงานครับยังระบุอีกว่าคนงานต่างด้าวส่วนใหญ่ครับมาจากเอเชียใต้มีความเป็นอยู่ที่แออัดครับ พร้อมทั้งยังถูกรัฐบาลสิงคโปร์นี่เมินเฉยต่อการตรวจหาผู้ติดเชื้อในระลอกแรก ยังบ่ทราบแน่ชัดว่าแรงงานต่างชาติที่ติดเชื้อเนี่ยมาจากต่างประเทศหรือติดเชื้ออยู่ในระดับท้องถิ่นครับ ทอมมี่โกะครับทนายความและก็อดีตนักการทูตสิงคโปร์ให้ความเห็นผ่าน Facebook ว่าสภาพความเป็นอยู่ที่แออัดของคนงานต่างด้าวเหล่านี้ครับเป็นคือระเบิดเวลาเพราะว่ารัฐบาลปล่อยให้นายจ้างดูแลคุณภาพชีวิตของ คนที่เป็นแรงงานต่างด้าวนี่แบบว่า เอานึกสภาพว่าสิงคโปร์เป็นประเทศโลกที่3อะครับพี่น้อง ไปอยู่แบบอดๆอยากๆอยู่แบบได้กินแน่บ่ได้กินแน่ก็สิประมาณนี้นะครับ ทอมมี่โกก็ยังระบุอีกว่าครับการขนส่งแต่ละเทื่อ เนี่ยใช้รถท้องแบนบ่มีหม่องนั่งแถมที่พักก็แออัดบ่ถูกสุขลักษณะครับอย่างเช่นห้องนึงนี่อยู่ฮอด12คนปาติโถ12คนเนาะพี่น้องถ้าสมมุติว่า เข้าไปอยู่นำกันมีคนนึงติดจังได๋ก็ติดเบิด12คนเนาะมันอยู่แบบแออัดแฮงนะครับรัฐบาลควรใช้ ปัญหานี้เป็นบทเรียนว่าควรที่สิดูแลคุณภาพชีวิตคนงานต่างชาติในฐานะเพื่อนให้สมกับที่สิงคโปร์เป็นประเทศโลกใน อีกหนึ่งประเทศในโลกนี้นะครับผม ในขณะที่อินโดนีเซียครับมีรายงานยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น 7,135 ราย เป็นผู้ที่ติดเชื้อใหม่ 375 รายครับ มีผู้เสียชีวิตแล้ว 611 ราย เป็นผู้เสียชีวิตรายใหม่ 26 รายครับ เหตุให้จำนวนผู้ติดเชื้อและก็ผู้เสียชีวิตสะสม รายมือของอินโดนีเซียนี่สูงที่สุดในอาเซียนนะครับ ในขณะที่ ฟิลิปปินส์นะครับศิลปินมาแต่ไสละคอย ฟิลิปปินส์นะครับมีรายงานว่าผู้ติดเชื้อสะสมทั้งสิ้น 6,599 รายครับ เป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 140 ราย มีผู้เสียชีวิต 437 ราย และก็เป็นผู้เสียชีวิตรายใหม่อีก 9 รายครับ ในขณะที่ เมียนมาหรือว่าพม่านี่แหละครับ กระทรวงสาธารณสุขของเมียนมาออกแถลงการณ์เมื่อวันที่ 19 เมษายนที่ผ่านมานี่ครับว่ามีการยืนยันผู้ป่วยรายใหม่อีก 9 ราย เพิ่มจำนวนผู้ป่วยสะสมเป็นอย่างน้อย 107 ราย ซึ่งในจำนวนผู้ป่วยใหม่ที่พบล่าสุดเนี่ยครับอายุน้อยสุดเป็นเด็กชายเพียง 1 ปีครึ่งนะครับ และกับผู้ป่วยทุกคนบ่ได้มีประวัติการเดินทางไปต่างประเทศในรอบ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ หลักการในขณะนี้ครับจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มเป็นอย่างน้อย5 รายเนาะในพม่านะครับ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดภายในประเทศครับ รัฐบาลพม่านี่ระบาดก็ได้ออกคำสั่งเคอร์ฟิวในเวลากลางคืนครับอยู่กรุงเนปิดอร์ ภูมิภาคย่างกุ้งนะครับ และก็ภูมิภาคมันทะเลนะครับร่วม ทั้งห้ามร่วมกลุ่มเกิน5คนเนาะ ส่วนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับพี่น้องรายงานความคืบหน้าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ว่าบ่พบผู้ติดเชื้อติดต่อกันเป็นวันที่ 8 แล้ว โดยยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ 19 รายครับ ในจำนวนนี้รักษาหายแล้ว 2 ราย และการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล 17 ราย คุณภูธร เมืองปากรัฐมนตรีช่วยว่าการสาธารณสุข ของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครับระบุว่า ถึงแม้ว่าบ่พบผู้ป่วยโควิดในลาวติดต่อกันมา 8 มื้อแต่ทางการลาวครับยังบ่ได้ลดการเฝ้าระวังติดตามค้นหาผู้ต้องสงสัยติดเชื้อโดยเฉพาะผู้ที่ยังกักตัวอยู่ในศูนย์ของทางการ และก็กักตัวอยู่ในบ้านครับรวมไปถึงผู้ที่เดินทางผ่านชายแดนเข้ามาเพื่อนำมาตรวจยืนยันให้ฮู้ผลโดยเร็วและการรักษาได้ทันการครับโอ้สถานการณ์โควิดใน ประเทศอาเซียนของเฮานี่ก็ถือว่า สาหัสกันคือกันนะครับพี่น้องเนาะสิงคโปร์ก็ด้วยความที่ประเทศเขาน้อย แล้วก็มีพื้นที่น้อยนะครับ แต่เมื่อเทียบกับจำนวนประชากรแล้วก็กับจำนวนผู้ป่วยเนี่ย มันเฮ็ดให้ฮู้ว่าเฮ้ยสิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่มียอดผู้ติดเชื้อสูงนะครับ แล้วก็เริ่มแบบทยอยเสียชีวิตไปเนาะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนะครับพี่น้องเนาะ